สรุปประเด็นทองคำประจำวันที่ 23 เดือนสิงหาคมนะครับนักลงทุนครับราคาทองคำเมื่อคืนนี้ย่อตัวลงมาประมาณ 30 กว่าเหรียญเลยตามที่สำนักข่าวได้มีการรายงานมาอย่างที่กระผมได้แจ้งไปเมื่อสักครู่นี้นะครับซึ่งเป็นการสรุปคร่าวๆของเรานะทองคำหน้าบายมีปัญหาหรือยังถ้าในระยะยาวๆคนถือกำไรไม้บายตั้งแต่ด้านล่างตอบได้คำเดียวเลยว่าไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยนะครับการลงเมื่อคืนนี้ไม่ได้สะกิดโครงสร้างขาบายเลยแต่ทองคำหน้าบายในระยะยาวจะเริ่มมองซ้ายมองขวาเริ่มรู้สึกเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้น ตรงไหนนี่เลยครับ 2,456 กรอบวันนี้ผมให้สามารถใช้ชนกับข่าวเฟดตอน 3 ทุ่มได้เลยเพราะฉะนั้นแคปหน้าจอกันเอาไว้นะครับ 2456.41 ระยะความห่างจากกราฟปัจจุบันประมาณอีก 3,000 จุดถ้าลงมาถึงตรงนี้อีกชุดหนึ่งขาบายในระยะยาวจะเริ่มมองซ้ายมองขวากันแล้วว่าเอ้ยเดี๋ยวก่อนนะทำไมมันลงแรงจังลงแรงขนาดนี้สะท้อนให้เห็นถึงการปรับฐานใหญ่ และอย่างหนึ่งมันจะกระทบกระเทือนกับโครงสร้างขาบายระยะกลางๆนี้เลยนะครับดังนั้นถ้าขาบายระยะยาวยังถือ position อยู่รวมถึงอาจจะไม่ได้ยาวขนาดนั้นบางคนมีไม้บายมาก็แถวๆประมาณ 2,400 ถ้วนๆถามว่าพี่ยังถือต่อได้ใช่ไหมคะคำตอบก็คือสามารถถือได้ คำว่าถือได้คือการที่กราฟทองยังยืนเหนือ 2480 ตัวเลขที่สำคัญที่ผมให้ไว้วันนี้คือ 2480 ครับกับราคา 2,490 2 ตัวนี้เนี่ยจะมีความสำคัญอย่างมาก 2480 จะเป็นตัวที่บอกกับขาบายว่าคุณไม่เป็นไรนะคุณติดดอยด้านบนเนี่ยเรายังพอมีลุ้นครับเพราะว่าตอนที่เขาลงมาเมื่อคืนนี้เขามีอาการคือการย้อนกลับของราคาปัจจุบันนี้ดีขึ้นมาประมาณ 2,000 จุดแล้ว และ 2490 แล้วคุณครับ 2490 คือจุดวัดกำลังกราฟของทางฝั่งขาบายขาเซลถ้าราคาทองสามารถกลับขึ้นไปยืนหลังจากที่ผมไลฟ์จบแล้วนะครับไม่ว่าจะช่วงเวลาตอนสายๆบ่ายๆอะไรก็ตามแต่กราฟราคาทองคำถ้าเริ่มยืนเหนือ 2,490 ได้จะเป็นการสะท้อนให้เห็นเลยว่ากำลังฝั่งของขาบายนั้นเริ่มมีมากกว่ากำลังฝั่งขา sell นะแต่จากขณะที่ผมดูอยู่ในปัจจุบันนั้นคุณจะเห็นนะครับว่าในช่วง 9:18 นาทีนี้ราคาทองคำเวลาอยู่แถวโซน 2,490 เขาจะขึ้นบ้างลงบ้างขึ้นบ้างลงบ้างแทบจะไม่ต้องถามเลยว่าเพราะอะไรเพราะว่าบริเวณจุดนี้มันคือจุดวัดกำลังมันคือจุดของการสู้รบกันระหว่างขา buy ขา sell ครับเราถึงได้เห็นว่ามันมีการเด้งขึ้นเด้งลงเด้งขึ้นเด้งลงโดยเฉพาะใน time frame เล็กๆอย่าง1นาทีกับ5นาทีท่านทุนได้ดูนะครับจะเห็นแรงเหวี่ยงมากแถวๆบริเวณ 2,490 นี่แหละครับดังนั้นขา buy ถ้าจะปลอดภัยลุ้นกลับ 2,500 ได้เลยเนี่ยเราจะต้องเห็นนะครับใน time frame H1 ทองคำยืนเหนือ 2490 นะและก็แท่งต่อๆไปสัก 2-3 ชั่วโมงก็ยังคงสามารถยืนเหนือ 2490 ได้หลังจากนั้นขา sell เขาก็จะเริ่มคลายกำลังเองทองคำจะกลับขึ้นไปที่ 2,500 ได้อีกครั้งหนึ่งแต่แน่นอนแหละครับการเดินทางนั้นไม่ได้โรยด้วยกลีบดอกกุหลาบอันนี้อาจจะเป็นหนามทุเรียนก็ได้ เพราะว่าจุดที่คนเขาจะเข้า sell กันจริงๆในวันนี้นั้นจะไม่ใช่แค่ 2490 2490 นี่มันเป็นชนเขาเรียกว่าชุมชนขา sell ขนาดย่อยแต่ชุมชนขา sell ขนาดใหญ่ดักรอนักทุนขา buy อยู่บริเวณด้านบนตรงนี้แล้วครับคือ 2501 ถึง 2511 เลยนี่ขา sell บริเวณตรงนี้นี่เป็นกองทัพใหญ่ขนาดมหึมาชนิดที่ว่าถ้าราคาทองคำดีดตัวขึ้นมาตรงนี้เนี่ยโดนถล่ม sell แน่แต่ถ้าทองขา buy สามารถชนะและก็ก้าวผ่าน 2511 ไปได้อีกไม่มีอะไรจะมาหยุดยั้งเขาได้แล้วครับ high เดิมก่อนหน้าคือ 2519 high สูงสุดคือ 2531 ขึ้นได้ง่ายๆสบายเลยครับเหมือนกับว่าไม่ต้องเดินขึ้นภูเขาแล้วอันนี้เรียกว่านั่งกระเช้าไปเลยแต่ตัวเลขตรงนี้ต้องมาให้เห็นนะแล้วในระหว่างวันมันจะกลับขึ้นไปได้เลยไหมคุณ 2511 ถ้าไม่มีข่าวคิดว่ายังไม่ไหวครับ เอาจริงๆเนี่ยผมคิดว่าทองคำถ้าสมมติยืน 2490 ได้แต่ 2501 เนี่ยก็น่าจะเริ่มออกอาการแล้วล่ะ ออกอาการคืออะไรครับอาการเหนื่อยจากขา buy จะเริ่มมีทรงแบบย่อๆแล้วยกเว้นกรณีเดียวนะครับถ้ามีข่าวสงครามขึ้นมาทองดีดนั่นก็จะเป็นอีกเรื่องหนึ่งพี่ๆขา buy พอจะมองเห็นภาพใช่ไหมครับ ถ้าขา buy มองเห็นภาพอ่ะอย่างก่อนเหลืออีกคำถามหนึ่งคุณแล้วถ้าผมไม่มีของอยากจะ buy ที่ buy ตรงไหนดีครับใจร้อนไหมถ้าใจร้อนก็กด buy ตรงนี้ได้เลยครับแต่ถ้าใจเย็นไปรอ buy ที่บริเวณตัวเลขด้านล่างผมให้ไว้แล้ว3ตัวถามว่า3ตัวนี้ buy แล้วถือยาวได้เลยไหม ถ้านักทุนตั้งใจจะถือยาวจริงๆนะมันถือได้แต่ถ้าถามว่าเราจะเทรดสั้นรายวัน ตอบได้เลยว่ายังถือยาวแบบหวังผลไม่ได้กับ3ตัวเลขตรงนี้เพราะว่าราคาทองเนี่ยเวลาลงมาแตะแนวรับคุณจะดีดเขาก็ไปไหนไม่ไกลหรอกครับเพราะคืนนี้มันมีข่าวใหญ่ตอน3ทุ่มต่อให้ตลาดมีแนวโน้มที่มองว่าจะดีต่อทองนะดีต่อตลาดหุ้นแต่ขึ้นชื่อว่าทองครับเราไว้ใจเขาไม่ได้อยู่แล้วทุกๆครั้งที่เราคิดว่ามันจะดีต่อทองทีไรเดี๋ยวมันเทกระจาดตลอดเลยเหมือนข่าวเมื่อคืนที่ผ่านมาครับอ่ะตัวเลขอาจจะดีจริงนะแต่ก็ดีต่างจากครั้งก่อนได้แค่นิดเดียวเองราคาทองคำก็ยังอาศัยโอกาสดังกล่าวในการเททำกำไรลงมาดังนั้นขาบาย MMDD แล้วนักทุนจะรอดจากภัยพิบัติทั้งปวงครับขาบายถ้าเข้าใจตรงกันรบกวนพิมพ์คำว่าบายหน่อยนะทีนี้มาดูขา sell กันบ้างครับแหมผู้จัดแต่ขา buy ขา sell หมั่นไส้ผมแล้วอย่าเพิ่งหมั่นไส้ผมเลยครับเราคุยกันตามเนื้อผ้านะครับทีนี้ขา sell เริ่มมีการขยับปรับตัวลงมาก็จะมีทั้งคนที่ได้กำไรแล้วกับคนที่ติดลบอยู่ที่บริเวณด้านล่างครับคนที่ได้กำไรแล้วตัวเลข 2490 เหมือนที่ได้แจ้งกับนักทุนไปนะมันคือจุดวัดกำลังกราฟถ้าราคาทองยังไม่ได้ย้อนสูงกว่า 2490 แปลว่าขา sell ชุมชนกลุ่มน้อยตรงนี้เขายังเอาอยู่ครับเขายังรับไหวกับการย้อนกลับขึ้นมาของราคาทองคำดังนั้นกำไรที่นักทุนทุกคนรันกันมาจากด้านบนเลยนะไม้ sell ก็ไม่จำเป็นต้องปิดทำกำไรครับสามารถถือลุ้นต่อได้นะเป้าในการลงก็จะอยู่ที่ด้านล่างเพราะว่าถ้าลงจาก 2490 จริงๆเนี่ยมันลงถึงนะ 2,480 ครับแล้วถามว่ากำลังกราฟในตอนนี้เลยคุณเอาตอนนี้เลย 9:23 นาทีนี้มันถึงไหมไม่ถึงครับกำลังกราฟที่ย่อตัวจาก 2490 ปัจจุบันนี้เคลื่อนไหว 2488 ยังไม่ได้แรงขนาดนั้นต้องอาศัยแท่งเทียนต่อๆไปครับ แล้วถ้าเกิดว่าผมติด sell อยู่ด้านล่างแล้วคุณทัพทำยังไงดีมีโอกาสรอดไหมถ้าเรามีไม้ sell แถวแถว 2,480 2,470 เนี่ยอันนี้มีโอกาสลุ้นรอดอยู่ครับนักลงทุนครับเพราะว่าทองคำจะยังไปไหนไม่ไกลเขาสามารถเหวี่ยงได้อ้าวแล้ว 2 5 2 4 6 8 2 4 5 6 นี่ยังไม่มีโอกาสรอดเหรอคุณครับเห็นคุณตีแนวรับเอาไว้แนวรับให้กรอบใหญ่เพื่อชนกับข่าวเฟดคืนนี้ครับจะต้องมีข่าวเฟดพูดจาที่ไม่ดีหรือไม่เปลี่ยนแปลงมาช่วยนักทุนนะทองคำถึงจะสามารถลงได้ 2-3,000 จุดครับดังนั้นผมก็เลยมองว่าในระหว่างวันเนี่ยราคาทองจะเคลื่อนไหวรอข่าววิ่งวนเวียนอยู่บริเวณแถวนี้แหละครับคำถามสุดท้ายก็คือว่าแล้วถ้าผมไม่มีของอยากจะ sell ใน sell ตรงไหนดีก็กดได้เลยครับเอ้าแล้วเมื่อกี้บอกขา buy ก็กดได้เลยเหมือนกันแล้วขา sell บอกให้กดได้เลยเหมือนกันแล้วมันยังไงเดี๋ยวคุณก็เพราะว่าตรงนี้อย่างที่บอกครับคำว่าจุดวัดกำลังกราฟเนี่ยมันคือจุดที่มีคนเทรดทั้งสองฝั่งเลยทั้งขา buy ขา sell ค่านักทุนโชคดีนะได้ทุนก็จะรอดและได้กำไรครับเอาแล้วถ้าผมโชคไม่ดีล่ะคุณก็ขาดทุนครับเอ้าโอ้ยทำไมเป็นอย่างนั้นล่ะครับ คือมันต้องพูดแบบนี้ครับเพราะว่ามันอยู่จุดกึ่งกลางเวลาอยู่จุดกึ่งกลางกราฟมัน sideway มันก็ต้องมีฝั่งหนึ่งได้กำไรอีกฝั่งหนึ่งก็จะไม่รอดแต่ถ้าอยากจะได้ safe แบบหวังผลได้นักลงทุนก็ต้องรอครับรอ buy ด้านล่างนะรอ sell ด้านบนรอ buy ในจุดที่จะมีคน buy จริงๆรอ sell ในจุดที่มีคนที่จะ sell จริงๆและนักลงทุนจะไม่ต้องมานั่งลุ้นกับกรอบราคากลางตรงนี้ครับอย่างตอนนี้ถ้านักลงทุนลังเลใจยกตัวอย่างเป็นผมเองถามว่าแล้วถ้าเป็นคุณคุณจะเข้าออเดอร์อะไรเป็นผมก็อย่างที่บอกครับผมได้เป็นคนที่ ให้ความสำคัญกับเรื่องความปลอดภัยของพอร์ตเป็นหลักเลยเพราะฉะนั้นบริเวณแถวนี้ไม่มีออเดอร์ของผมแน่นอนอยู่แล้วยกเว้นอย่างเดียวคือติดออเดอร์เอาไว้ตั้งแต่เมื่อคืนถ้าเป็นแบบนี้ก็จะปล่อยไปแต่ถ้าเกิดไม่มีของเลยถามว่าถือต่อไหมถือสิครับ อุ้ยไม่ใช่ถ้าไม่มีของเลยถามว่าจะเข้าออเดอร์ตรงนี้ไหมไม่เข้าอยู่แล้วมันเป็นราคากลางเขาเรียกว่าการกราฟลอยกราฟลอยคือมันจะไปไหนก็ได้โชคดีก็ได้กำไรโชคไม่ดีก็ขาดทุนครับยังไงขอให้นักลงทุนพิจารณาด้วยนะส่วนคำถามสุดท้ายก็คือว่าแล้วถ้าจะต้องเลือกเทรดหน้าใดหน้าหนึ่งในวันนี้คุณจะเทรดหน้าอะไร ในช่วงวันก่อนๆหน้าผมให้คำตอบว่าเป็นหน้า buy เสมอนะครับแต่เป็นหน้า buy ที่ต้องเฝ้าระวังแล้วนะแจ้งมาตั้งแต่วันอังคารพุธพฤหัสวันนี้วันศุกร์ แต่วันศุกร์นี้ ไม่ค่อยอยากจะให้ขาเขาเรียกว่าอะไรนะครับขา buy ไม่ต้องเฝ้าระวังอะไรมากแล้วเพราะว่าการเทที่ผมแจ้งเตือนเนี่ยมันมาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับดังนั้นคืนนี้ขา buy แค่ต้องเฝ้าระวังเรื่องของข่าว speech แค่นั้นเอง และถ้ายังเลือกได้ผมก็เลือกเทรดหน้า buy เหมือนเดิมเพราะว่าผมเป็นคนที่เทรดในระยะยาวๆนะส่วนในระยะสั้นในวันนี้ ถ้ามีโอกาสอาจจะลองเปิดโอกาสให้กับไม้ sell บ้างหลอตน้อยๆ ก็คือสรุปแล้วมันเทรดได้2ฝั่งเลยใช่ไหมคุณถูกต้องครับได้ทั้ง2ฝั่งเลยถ้าระยะยาวให้ฝั่งเดียวนะคือฝั่ง buy ถ้าระยะสั้นเทรดรอข่าวเนี่ยได้ทั้ง2ฝั่งครับหน้า buy หน้า sell ฝากเอาไว้นะครับขอบคุณครับ
ลูกค้า XM รู้หรือยังครับว่าเทรดแล้วในวันนี้จะต้องได้รับเงินคืนจากทางโบรกเกอร์ด้วยนะครับ ซึ่งเงินคืนนี้จะเข้ามาใน Wallet ของเราทุกๆวันเลยก่อนเที่ยงตรง ถามว่ามันคืออะไรเหรอครับ มันคือการที่เวลาเรากดออเดอร์ไม่ว่าจะ buy หรือ sell ไม่ว่าจะกำไรหรือขาดทุน เราก็จะต้องได้รับเงินคืนด้วยนะครับ นี่คือสิ่งที่เรียกว่า rebate เงินคืน วิธีการทำนั้นง่ายมากเลยครับ จบภายใน 5 นาที เดี๋ยวนักลงทุนท่านใดที่สนใจนะ ไม่ว่าจะเป็นลูกค้าใหม่ที่อาจจะมาใช้บริการ XM ในอนาคต หรือเป็นลูกค้าเก่าอยู่แล้ว ก็เพียงแค่เปิดบัญชีเสริมเพิ่มขึ้นมา ก็สามารถได้รับแล้ว วิธีการต่อไปนี้ 5 นาที ดูคลิปให้จบนะครับ ขอบคุณครับ
สอบถามเลยนะทุกท่านนะใครที่ใช้บริการโบรกเกอร์ XM อยู่แล้วอยากจะได้นะครับนักลงทุนครับในส่วนของการเทรดทุกครั้งและมันมีเงินคืนกลับมาให้วันนี้เดี๋ยวผมมีวิธีมานำเสนอให้กับนักลงทุนวิธีการง่ายๆมากๆเลยครับทุกท่านครับที่เทรดแล้วต่อไปหลังจากนี้ทุกคนจะได้รับเงินคืนนะครับอันดับแรกครับนักลงทุนครับเราเข้าไปที่หน้าเว็บไซต์ XM ก่อนนะครับถ้านักลงทุนใช้มือถือก็สามารถนะครับผม ทำได้ด้วยเช่นเดียวกันก็เข้าไปที่แอปพลิเคชันของ XM นะแต่นี่ผมขอยกตัวอย่างเป็นหน้าเว็บไซต์ก่อนละกันเพราะว่าทุกคนเนี่ยก็น่าจะสามารถเข้าได้อยู่แล้วอันดับแรกเข้าสู่ระบบสมาชิกใครที่ไม่มีบัญชีนะครับก็ไปกดปุ่มเขียวเปิดบัญชีให้เรียบร้อยวิธีการเปิดบัญชีนั้นหาดูได้จาก YouTube เลยนะครับมีเยอะแยะมากมายสิ่งที่เราต้องทำก็คือกดล็อกอินเข้าสู่ระบบสมาชิกล็อกอินเข้าไปเลยครับนักลงทุนครับการที่เราจะเทรดแล้วได้รับ rebate เงินคืนเนี่ยมันจะต้องจำเป็นมากๆเลยนะครับในการสร้างบัญชีใหม่เสริมขึ้นมาแล้วก็ใส่ตัว Partner Code ชื่อของผมเองเข้าไปเพราะว่าเป็นโปรเจกต์ที่ทำร่วมกันกับทาง XM ครับมันจะเป็นสิทธิพิเศษที่มอบให้กับนักลงทุนได้ เข้าไปที่บัญชีของฉันนะครับหลังจากนั้นนักลงทุนก็กดเปิดบัญชีเพิ่มเติมได้เลยในแอปพลิเคชัน XM สามารถทำได้นะหลังจากนั้นครับเลือกคำว่าบัญชีจริงนะเดี๋ยวผมจะซูมให้ตรงนี้ครับมาดูกันนี่เอาหน้าจอใหญ่ๆเปิดบัญชีจริงกดเข้าไป1ครั้งหลังจากนั้นครับนักลงทุนก็เลือกประเภทบัญชีได้เลยแล้วมันต่างกันยังไงล่ะคะคุณ Standard spread ทองคำเนี่ยแพงหน่อยนะแต่สามารถรับโบนัสเอาเข้ามาเทรดได้เลยและโบนัสของ XM นี่ดีหน่อยครับสามารถถูกลากได้ยกตัวอย่างเช่นเรามีทุน100โบนัส100นักลงทุนเทรดพลาดเงินทุนหมดแล้ว100โบนัสที่เหลือ100ยังสามารถใช้ในการแก้ตัวได้นะครับและข้อควรระวังก็คือเวลาถอนเงินเนี่ยโบนัสก็จะถูกหักออกไปด้วยนะตามอัตราส่วนครับและโบนัสถอนไม่ได้นะครับต้องแจ้งก่อนนะแล้วก็อีกประเภทหนึ่งคือ ultra low ครับนักลงทุนครับ ultra low เนี่ย spread ทองคำจะถูกและก็ ฟรี swap ด้วย และข้อดีข้อเสียอีกอย่างละคุณครับอ่ะตัว Standard เลยนะครับ จะได้รับ rebate เงินคืนเยอะมาก 7 เหรียญต่อหลอตเลย ถ้าสมมติเทรด1หลอตในวันนี้ วันพรุ่งนี้เงิน 7 เหรียญเข้าสู่กระเป๋าเราแน่ๆ แต่ไม่ต้องตกใจนะ ผมแค่ยกตัวอย่างไม่ได้ให้นักลงทุนไปเทรด1หลอตนะ ส่วน Ultra Low ถ้าเทรด1หลอตจะได้รับประมาณ 3 เหรียญครับ นี่คือความต่างกัน เลื่อนลงมาสักนิดหนึ่งนะครับ นักลงทุนสังเกตดีๆครับว่ามันจะมีตัวหนังสือที่เล็กมากเลย ทั้งในมือถือเอง และก็ในคอมพิวเตอร์ ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันทำไมตัวหนังสือมันเล็กขนาดนี้ แต่มันจะเขียนว่าหากท่านมีรหัสพันธมิตรอยู่แล้ว โปรดป้อนที่นี่ ถ้าภาษาอังกฤษคือ Partner Code นะครับ ตรงนี้สำคัญมาก มันคือสิ่งที่จะทำให้นักลงทุนที่เทรดกับ XM นะครับสามารถรับโบนัสได้ กดป้อนที่นี่จำตัวหนังสือที่ผมจะพิมพ์ต่อไปนี้ให้ดีๆครับ ซูมอีกนิดหนึ่งให้นักลงทุนได้เห็นชัดๆ พิมพ์คำว่า KRUPAO คูเปา123 แค่นี้จบครับ และนักลงทุนก็จะได้รับ rebate เงินคืนแล้วครับ แค่นี้ครับ ใช่ครับจบแล้วครับ แค่นี้เลยครับ เพราะว่าเปิดบัญชีเพิ่มขึ้นมา แล้วก็เสริมรหัสพันธมิตรเข้าไป อย่าลืมติ๊กตรงนี้ด้วยนะครับ แล้วก็กดดำเนินการต่อไปได้เลย ไปตั้ง password อะไรกันให้เรียบร้อย และหลังจากนั้นนักลงทุนจะเติมเงินจะโอนเงินเข้าไปเทรดในเลขบัญชีใหม่ก็สามารถทำได้ แต่อย่าลืมตรวจสอบดีๆนะครับว่า เอ๊ะ เลขบัญชีนี้ใช่ตัวใหม่ที่ฉันเพิ่งเปิดไปหรือเปล่า มันมีวิธีการตรวจสอบไหม มีสิครับ วิธีการตรวจสอบง่ายมาก โดยปกติเวลานักลงทุนเปิดบัญชีใดๆก็ตามแต่นะครับ XM นั้นเขาจะมี เลขที่ไม่ใช่มีเลขที่ครับ เขาจะมีอีเมลส่งไปแจ้งกับนักลงทุนครับ ส่งไปแจ้งกับนักลงทุนว่าคุณเปิดบัญชีสำเร็จนะ และถ้านักลงทุนนะครับจะได้รับ rebate เงินคืน จะได้รับอีเมลอีกหนึ่งฉบับ เขียนเป็นภาษาไทยว่า คุณได้เข้าร่วมโปรแกรม rebate อัตโนมัตินะครับ แค่นั้นจบแล้วกดดำเนินการต่อไปนี่คือวิธีการเทรดและขอรับเงินง่าย ๆ เลย แล้วพี่จะตรวจสอบยังไงครับคุณว่ามันมีเงินเข้าจริงก็ไม่ยากครับ วิธีการตรวจสอบว่ามีเงินเข้าไหมทำแบบนี้เลยนะ นี่เลยครับนักลงทุนครับ เวลาเราเข้ามาที่เมนูไม่ว่าจะเป็นในมือถือ หรือว่าจะเป็นในหน้าเว็บไซต์นักลงทุนกดคำว่าเพิ่มเติมนะ เห็นคำว่า My Wallet ไปครับ My Wallet อยู่ตรงนี้ กดเข้าไปปุ๊บ มันก็จะมีเงินนะครับเด้งขึ้นมาอยู่ใน My Wallet ของเราทุกๆวันก่อนเที่ยงครับ แล้วเวลานักลงทุนจะถอนต้องถอนกลับไปในบัญชีการเทรดของตัวเองก่อนนะ เมื่อถอนเสร็จแล้วนะครับ เราจะเอาเงินตัวนั้นไปเทรดต่อก็ได้ หรือจะถอนออกมาเป็นเงินจริง ๆ เลยก็ได้ เพราะว่านี่ไม่ใช่โบนัส ตัวเลขผมอาจจะน้อยหน่อยนะ เพราะว่าผมเทรดน้อยครับ แต่ถ้าเป็นของนักลงทุนบางคน อย่างน้องสาวผมเทรดเยอะ เขาจะได้ rebate เงินคืนวันละประมาณ 80 เหรียญ100 เหรียญเลย แต่ก็ต้องดูตามขนาดพอร์ตด้วยนะอ่ะโอเคครับ ฝากทุกคนไว้นะครับ ขอบคุณมากเลยครับผม